ทางริมเขื่อน หน้าวัดช่องลม ปากอ่าว ปากอ่าว ร้อนมาก ร้อนจนไม่อยากมีคนลง เฟรนลี่ไปไหม เฟรนลี่ไปไหม หลวงปู่แก้วค่ะ สรีระสังขารยังอยู่ในนี้เลยนะคะ หลวงปู่แก้ว ประติมากรรมขี้นก ยังสวยเหมือนเดิม แต่รังนกอ่ะ เหมือนไม่มีนกแล้วอ่ะ เหมือนร้างไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีนกเลยอ่ะ ปกติจะต้องได้ยินเสียง ไม่มีเลยจริงๆ
นี่ก็ไม่ทำเลย
สวยแต่ว่ายังใหม่อยู่เนาะ ลมจากปากอ่าวไง
ร้านเขาเออกินละ
ฟรีเหรอไปเดี๋ยวรออีกห้าคน <laughs> มารอบสอง
มีรถรับส่งฟรีไปร้านอาหารนะคะ
ยิ้ม
อะไรริมเขื่อนนะลืมแล้ว
เจ๊ไพริมเขื่อน
กินทะเลกินทะเล มากินเกี๊ยว
ใช่ใช่ อันนี้วัดอะไรไม่รู้วัดที่เราไปไงวัด
<laughs> รถ รถดีนะเนี่ยดูดิ โอ้ด้านนี้ร้านอาหาร เจ๊ไพริมเขื่อนท่าฉลอม โอ้ยมีห่อหมกด้วย หมูตกครกทำไมมันถูกขนาดนี้หกสิบบาทเยอะมาก อย่างเยอะเลยอ่ะ
อ๋อนี่คือเกี๊ยวเหรอ
เกี๊ยวปลาเฮียตี๋ไหฮงนะคะเกี๊ยวปลาท่าฉลอม
เนี่ยเหรอเกี๊ยว แล้วเราเอาไปทอดเองได้ไหม
มันเหมือนข้าวเกรียบเลยเนาะ
โอ้
ไปดู
น้ำจิ้มไงเวลาราดเนี่ย
ยำวุ้นเส้นหกสิบบาท
มีแต่ถั่วลิสง
เยอะมาก ก็ยำวุ้นเส้นหมูสับมา
อ๋อ
รสชาติเขาติดหวานหมดเลยเนาะ
อืมหวาน
ติดหวานทุกเมนู แต่ก็อร่อยนั่นแหละ
ไม่มีใครกินผักเลยเออสมัยนี้ อ่ะกินกินกินนี่ไง บอกให้วางมากินผักนะก็ไงไหน
ถ่ายคลิปหน่อย นี่นางแบบวันนี้พานางแบบมาสี่สาว
แบะทั้งนั้นเลยค่ะสี่คนนะแบะแบะ
มาเที่ยวบ้านแหลม สุดสถานีรถไฟไปแม่กลองอะเนี่ย สวยไหมสวยไหม นี่
ระวังสะดุดขาตัวระวังนะ
คุณติ๋ม คุณป้อม
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อย แล้วก็คุณนก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขาลง YouTube เดี๋ยวส่งมาให้ดู
มีมีหัวรถจักรด้วยนะคะสถานีบ้านแหลมไปพิพิธภัณฑ์
มีนะเห็น
ตอนแรกเพนนึกว่า พี่เพนนึกว่ามันจะเป็นพิพิธภัณฑ์แบบมีอะไรให้อ่านหรือว่ามี มีของโบราณอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่ามีแต่หัวรถจักร ให้เห็นแค่นี้ค่ะ
เดินมาเดินมาทีละคนทีละคน
สถานีบ้านแหลม
ใครจะซื้อเกลือที
สถานีรถไฟบ้าน
แล้วมันก็ล้างล้าง
แหลม ลืมถ่ายวัดแหลมสุวรรณาราม เดี๋ยวนี้เขาทำสวยเลยทาสีอะไรสวยเลย
นี่ยืนตรงนี้แหละ
โบสถ์ก็สวยมากเลยค่ะ รอบนี้มา คือทำสีใหม่
ใครจะต้องซื้อตุนมนไหม ดีค่ะ
The Lake Cafe Coffee and Farm Lake จริงๆค่ะ Lake อย่างใหญ่
ไม่เห็นเล็ก อย่างนี้
นี่มีโอ่งสวยๆด้วยอ่ะ
อ่ะขอรูปหนึ่งตรงนี้สีแดงเนี่ยแดงไปยุ่ง แฟนหันมาแค่นึง
นี่ฮิปโป เขามีโอ่งคิดดูเฉพาะโอ่งไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ รอบเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นซุ้มให้นั่ง เพิ่งมาค้นที่ วัดช่องลมอ่ะ คาเฟ่ใกล้ฉัน แล้วก็เจอ The Lake Cafe Coffee and Farm ครูป้อม ที่ถ่ายรูปเพียบเลยเนี่ยอะไรอะที่สูบน้ำเหรอ มีเรือด้วย นี่ในตัวคาเฟ่ น้ำก็ไม่แพงนะ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ป้าเอา X X X Y Z
ว้าย สะดุดอีกแล้วฉัน สบายดี
จ่ายน้องจ่าย
มีกะปิขายด้วยอ่ะดูดิ
ไอ้หนูไม่เข้ากันเหรอลูกกะปิกับร้านเนี่ย
<laughs>
ฮะ ถ้ามีกะปิขายด้วยเนี่ย ก็ไม่ลงให้
เอาถ่าย
อาจจะดีก็ได้เพราะว่าหนู
ว่าอยู่ตรงกลางสองคนรูปหนึ่งแล้วก็อยู่ด้านข้างสองคนรูปหนึ่ง
ดิกดุกดิกเอาเพลงร้องเพลงหน่อยสิดุกดิกดุกดิก
<laughs> ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
พากินสัน
กิ่งกระเด้งอ่ะ
ตลาดตอนเย็นอุ้ย
โอ้ย
ไอ้นี่ก็ตลาดอยู่แล้ว
คือเพนจะบอกว่าเพน จัดหนักมาสองวันติด